สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ KKP Focus นะคะ รู้ลึกรู้ทันการลงทุนโดยกลุ่มธุรกิจการเงิน Kiatnakin Phatra ค่ะ วันนี้พบกับดิฉันเจี๊ยบอรดาเผ่าวิบูลย์ค่ะ
และผมออสตินปิยศักดิ์มานะสันครับ
ค่ะ นี่เราก็เข้ามาเดือนกุมภาพันธ์แล้วนะคะแต่ละอาทิตย์แต่ละอาทิตย์ที่เราพบกันเนี่ยก็มักจะมีนโยบายใหม่ๆออกมาทุกทีเลยค่ะ
ครับ ใช่ โดยเฉพาะจากทางรัฐบาลใหม่ของสหรัฐอเมริกานะครับผม แต่ภาพรวมการลงทุนก็ผันผวนมากขึ้นตามทิศทางเรื่องของพัฒนาการของเศรษฐกิจที่เปลี่ยนแปลงไปด้วยครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ ถ้าเกิดคุณผู้ชมจำกันได้เนี่ยนะคะ ในช่วงเดือนที่ผ่านมาเราได้เรียนเชิญดร.พิพัฒน์เหลืองนรมิตชัย ซึ่งเป็นผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการของบริษัทหลักทรัพย์ภัทรจำกัดมหาชน
ใช่ดร.นะครับ ครับ
ท่านให้หลักไว้ 5 ข้อ 5 ปัจจัยที่เราเนี่ยต้องติดตามไปตลอดทั้งปีเลยนะคะ
ใช่แล้วก็ภาพโดยปัจจุบันเนี่ยพัฒนาการต่างๆเนี่ยสอดคล้องกับ 5 ข้อที่ดร.ณได้วางไว้ตอนต้นเลยครับ
โดยเฉพาะข้อแรกค่ะ Good Trump Bad Trump นะคะ แต่ดูเหมือนเราจะเห็น Bad Trump มากกว่า Good Trump
หลังจากที่ประกาศรับตำแหน่งเข้ามาแล้วนะครับผมอันนี้ก็เป็นปัจจัยที่ <laughs> หลายฝ่ายก็ต้องติดตามกัน
ใช่ค่ะ
ปัจจัยที่2ที่ดร.ณได้มองไว้ก็คือเรื่องของ ความเสี่ยงเงินฝืดเงินเฟ้อที่มองว่าเงินเฟ้อจะเริ่มกลับมาแล้วนะครับผมอันนี้ก็สอดคล้องกับภาพในปัจจุบันเลยราคาทองคำที่เริ่มเพิ่มขึ้นตั้งแต่ต้นปีเนี่ยขึ้นมาประมาณเกือบ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
7% เนี่ยนะฮะภาพหลักๆก็เพราะว่าความเสี่ยงตัวนี้ครับ
ค่ะ ปัจจัยที่ 3 ก็คือนโยบายการกระตุ้นเศรษฐกิจจากประเทศต่างๆ
ใช่
QE หรือว่าจะเป็นนโยบายผ่อนคลายเนี่ยนะคะ
ลดดอกเบี้ยใช่
คือตอนนี้เราเริ่มจะไม่เห็นแล้วนะคะยังเป็นอย่างนั้นอยู่หรือเปล่า
ใช่ ใช่ อันนี้ก็น่าสนใจ ตัวที่ 4 ก็คือเรื่องของ policy divergence หรือว่าความแตกต่างระหว่างนโยบายนะฮะ
ค่ะ
การที่อเมริกามีแนวโน้มขึ้นดอกเบี้ยหรือเปล่านะครับ ในปีนี้จะขึ้นกี่ครั้ง ในขณะที่ที่อื่นเนี่ยเริ่มยังมีการผ่อนคลายต่อเนื่อง แต่ว่าจีนก็เริ่มเห็นสัญญาณของการปรับขึ้นด้วย
ค่ะ
ภาพความแตกต่างของดอกเบี้ยนโยบายต่างๆเนี่ยมันส่งผลต่อเศรษฐกิจรวมถึงการลงทุนยังไง
ค่ะปัจจัยสุดท้ายอันนี้ร้อนแรงขึ้นทุกวันนะคะ
ครับ
โดยเฉพาะยิ่งตอนนี้ในฝรั่งเศสค่ะกำลังเลือกตั้งกันอยู่นะคะประธานาธิบดี
ใช่ ครับ
ซึ่งก็จะเลือกตั้งในเดือนเมษายนนี้เพียงแต่ว่ามีผู้ร่วมลงชิงตำแหน่งเนี่ยผู้รับสมัครท่านหนึ่งออกมาใช้นโยบาย
ครับ
โอ้โห ขวาจัดมากเลย
คุณมาเรียเลอเพงใช่ไหมครับ
เหมือนกับว่าจะเอา ฝรั่งเศสเนี่ยนะคะออกจากยูโรเอ๊ะฟังคล้ายๆกับอังกฤษ
ออกจากยูโรโซนเลย ใช่ Brexit เลยคล้ายๆเลยครับผม
ก็กลัวกันสิคะว่าถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นขึ้นมาจริงๆเนี่ยความเสี่ยงก็จะมีความรุนแรงมากขึ้น แล้วฝรั่งเศสเนี่ยเป็นประเทศที่มีเศรษฐกิจใหญ่อันดับ 2 ของยูโรโซนด้วยนะคะเพราะฉะนั้นนะคะตลาดการลงทุนรวมถึงเศรษฐกิจไทยจะได้รับผลกระทบตรงนี้อย่างไรค่ะ
ใช่
มาหาคำตอบได้ในช่วงหน้ากับดร.พิพัฒน์เหลืองนรมิตชัยค่ะ